ได้พบสะพาน ไอ้ไรอ่ะ ขู่คลอง เออ แม่นไปล้มกูกำกุมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้น อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้า ครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหนค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบ เลยจ้า ครับ ปียูตีปียู ไม่ขับแคบเลย อ๋อที่ปียูนี่ไม่ขับแคบ กับกว้างกว้าง เลยจ้า กับเป็ดไหลเลือ ที่ไหนอ่ะ วัดหนู อย่าแรงนะ มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจังใครอะตัวเองอะนะ น้องจ๋า ใครอะ น้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แก่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอะ ใส่อะ รู้สึกว่างใยไง เออ ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกันเลยกว่าพลาด กำก้มเป้ น้อง จ๋า ปันปลื้อๆแล้วก็ไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้า ครับ น้อง ใส่อะ น้องนอนกลางคืนน้องเอากันไกลมาใส่ไต่มอนไว้สักอันนะ ใส่อะ ถึงเราจะอยู่ห้องมันเกิดน้อยเราก็ไม่อ้างกันไกลไง น้อยกันไกลมันตีมูอะไร ไปใส่ไต่มอนเลย ก้มเป็นก้อนนู่นเลย ไง คะ ไง คะ นี่ปีเป็นคนพูดเก่งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะ ไม่ เห็นพูดมันหนักปลาดเลย คือเป็นตายาดนั้นคงปีจักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากตุ้นตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกระโปรงไว้เยอะ เออตุ้นตอนปูเลยหนักกะวี เลยจ้า ครับ หนูคนลังหนูชื่อไรอะ ชื่อเถงครับ แล่งคำคมเป็นไหมคะ เป็นครับ ลองเล่ที่คะ ปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดอกบุ้งกูแล้วโอ้ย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 คมแก่ไตก็เจ๋ง คุมเป็นน้อง คะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวบันดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเตี๋ยว เลยจ้า จ้า หลอกไหมอะ ล้อกันใจกันไม่ล้มหรอก ไปเลยหัวเขา อย่าเล่นไอ้กวน แหน คะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋า คะ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ จี ยู ได้ตายโอ้ ให้ที่อยู่อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you เออ I love you I love you ครับ ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะครับพอดีปีไม่กระจับ ปีจ้าครับ เห็นน้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะปีจ้าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รู้อะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาคา ไอ้ยาคอยเออพี่เออ นายห้าเบียร์ไว้แล้ว ถ้ากูแต่งงานแล้วเราไม่ต้องให้นายอ้างจัด ให้ดังนี่ จะได้ร้อย ไอ้น้องแน่ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่นถึงอย่างนั้นแล้วนะ คนเรื่องจ้ากูอย่างมั่งนะ ช่วยล้อมากเลยที่น้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่ ไม่ไม่น่าจะมากูสร้างกูซ้อมไม่พื้อ ไอ้ยาค่ะ อืมเล่ตอนนั้นเล่เล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็จะวัดตาพญาอินทรี น้ามุกพญาเยี่ยว อืมเล่ตามันมีแผ่นด้าน ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงหวังว่างนะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโรเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแตกกัน นะค่ะ